กูมีความฝันไง
คำฝันของมึงคืออะไร
กูอยากเป็นผู้กำกับซึ่งทุกวันนี้กูก็อายุกูเยอะแล้วถูกป่ะความฝันของทุกคนอ่ะมันไม่มีคำว่าสิ้นสุด
อืม อืม
และไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่านะ
พูดเราพูดไปก่อนพูดไม่ก็ตัดออก
มันจะมีคำคำหนึ่งอย่าทำตัวเป็นคนที่ผู้ใหญ่ที่แก่กะโหลกกะลาไม่มีคำว่าพัฒนาซึ่งในความคิดกูกูพัฒนาตัวเองทุกทุกวันกูต้องพัฒนาตัวเองกูจะไม่ย่ำอยู่กับที่วันนั้นความฝันของกู
อืมจริง จริง อืม อืม
กูก็เลยเอาวะกูจะเลิกเกเรแล้วกูจะสู้ชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่กูเจอปัญหาทุกอย่างไม่เข้ามาเว้ยทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องสภาวะแวดล้อมแล้วการที่กูอยู่ในสังคมสังคมหนึ่งมันไม่โอเคเว้ยเราอยากได้แบบไหนเราก็ต้อง
อืม อืม เราต้องไปเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้น
ใช่กูก็เลยไปสถานที่หนึ่ง
ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นมหาลัยมหาลัยหนึ่งเออ
มหาลัย ใช่ แล้วกูกู้กยศมันไม่ผ่าน
อ่า
กูก็เลยเอาวะมันมีที่หนึ่งที่กูเป็นอันดับที่สองนะที่กูไปเรียนกูเลยมุ่งหน้าเข้าสู่มจันทร์เกษม
อืมอืม University
ใช่
แม่
ลูกแม่จันอื
<laughs> เห็นปลาหมึกก็จะเรียน
ม ใช่เรียนไม่จบ
<laughs> กูไปอุ้มปลาหมึกลงบ่อมาเนี่ย
กูอยาก เอ้ยดีจริงดิ
<laughs> จริงไปนาน้ำท่วมไง
อ๋อ
เออก็จบนะ
กูก็เลย
อืม
เอาวะลุยกูก็เลยไปสมัครเรียนจันทร์เกษมแล้วกูกับมึงก็เจอกันในวันที่เราประถมนิเทศ
อืม ใช่ แต่เราไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน
ใช่แล้วคนละซีรีส์
อ่า ใช่คนละซีรีส์
แต่หนังเรื่องเดียวกัน
ถูกกูอยากรู้ใน part ที่แบบมึงเล่าว่าแบบมึงเป็นซึมเศร้าใช่ป่ะแล้วมึงเลือกเลือกที่จะแบบทำร้ายตัวเองทำไมมึงถึงเลือกทำอ่ะมันมี
อือฮึ
story อะไรหรือว่าแบบมันมีเรื่องราวอะไรที่แบบมันติดอยู่ในใจมึงหรือเปล่า
ในครั้งแรกคือทะเลาะกับคนในครอบครัว
อืม
แล้วก็รู้สึกน้อยใจในเมื่อที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตมันกลายเป็นปมในใจเราไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่แล้วอยากไปอยู่กับปู่กับย่าแล้ว
อืม อืม อืม
เลยเลือกที่จะ แต่ด้วยความที่ว่าบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ที่เรานับถือมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเชื่อขาดแล้วหลังจากวันนั้นสภาวะเราก็ยังเหมือนเดิมอีกวันหนึ่งกูไปร้านวัสดุก่อสร้างเชือกเส้นเท่านิ้วโป้งผูกไหมเปลี่ยนจุดขาดอีกแล้วก็เลยยังไม่ตายก็ได้วะแต่ก็ยังคิดที่จะนี่อยู่แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นและคราวนี้ก็มาผิดหวังกับคำว่าความรักกูเคยคิดมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตว่าความรักกระทำให้เห็นแค่นั้นก็พอไม่จำเป็นต้องคำพูดแต่ด้วยความที่ว่าผู้หญิงเขาเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนเว้ยแค่แบบว่าเธอรักเขาไหม
อืม
จะอะไรนักหนาเนี่ยตอนนั้นกูใช้เงินอยากได้อะไรไปซื้อเอาอยากได้อะไรไปซื้อเอาวันหนึ่งเขาทะเลาะกันที่บ้านโทรศัพท์คุยกันเราก็นั่งเล่นเกมอยู่วินไอ้เนี่ยน่ะ Winning Play One น่ะ
อืม
สักพักไอ้เฮียนี่ก็เหมือนกันแค่คำว่ารักคำเดียวไม่ได้เดี๋ยวกูจะตุยให้ดูแม่งวิ่งกระโดดตึกเลยกูก็วิ่งไปดิวิ่งไปขวาก็อันนี้ข้อเท้าเขานี่มือกูห่างกันแค่นี้ตัวกูไปครึ่งนึงของราวเหล็กแล้วอะคว้าไม่ทันและที่มันพีคที่สุดคืออะไรปะในคืนนั้นอะตอนตีสองสี่สิบห้ามันเข้าวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์
อืม
ซึ่งกูไม่พยายามที่จะไม่แสดงออกแต่กูซื้อดอกไม้ซื้อของเตรียมไว้แล้วแต่กูยังไม่มีโอกาส
อืม
กูรอเวลากลับกลายเป็นว่าการที่ช้าของกูบางทีชีวิตคนเราอ่ะมันรอไม่ได้เว้ยแค่นาทีเดียวก็ทำให้ทุกอย่างแม่งเสียไปได้อย่าลืมนะครับการบอกรักใครการทำอะไรกับใครก็แล้วแต่การมอบให้ในสิ่งดีๆคำพูดการกระทำที่เราต้องการมอบให้คนที่เรารักไม่ว่าใครก็แล้วแต่ รีบทำซึ่งในหลาย ๆ ครั้งมันไม่มีโอกาสมันสายเกินไปจริง ๆ นี่แหละมันเป็นปมพอหลังจากวันนั้นที่เขานั่นเสร็จกูทำทุกวิถีทางเกี่ยวกับส่งเขาแล้ววันหนึ่งกูก็ไม่ไหวกูดิ่งกูที่เป็นคนที่ทำให้คนคนหนึ่งแม่งจากโลกใบนี้ไปสาเหตุหลักคือกูกูเอามั่งกูโดดแม่น้ำเจ้าพระยาและความรู้สึกของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นกระแส
อืม อืม
มึงรู้ปะกูเข้าใจความรู้สึกเขาเลยนะเว้ยแม่น้ำเจ้าพระยาเราดูเหมือนไม่มีอะไรกูกลางสะพานเลยกูเดินไปปั๊บกูโดดตุ้มพอลงไปปั๊บไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะแม่งพีคตรงไหนทำไมกูถึงเข้าใจความรู้สึกที่แม่งโดดลงไปปั๊บแม่งดิ่งแล้วแม่งม้วนแบบอู้อ้ออู้อ้ออ้อรู้สึกนู่นนี่นั่นชนโป้งปังจุกแล้วจุกอีกจุกแล้วจุกอีก
วินาทีนั้นมันคือกูถามจริงๆคือแบบมันคืออยากไปต่อป่ะหรืออยากให้มีคนคนหนึ่งมาช่วยเรา
ไอ้เหี้ยหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเลยแต่ตอนนั้นกูแบบไอ้เหี้ยกูต้อง
เอากูขึ้นไปอย่างเงี้ยหรอ
กูต้องตะกาย
อืม
กูต้องตะกายเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจคำว่าแบบใกล้จะขาดใจตุยอ่ะเออเหี้ยกูไหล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 เป็นกิโลเลยกว่าจะคว้าเข้าฝั่งได้ตะกายแบบจะหมดแรงแล้วอ่ะกูเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบว่าเหี้ยหมดแรงกลางน้ำอ่ะแต่กูคว้าขอบโป๊ะได้ปั๊บกูพยายามดึงตัวเองแล้วเด้อเออไอ้เหี้ยแม่งไม่มีไม่มีพลังจริงแค่เปล่งเสียงออกมาคนที่ใกล้จะตุยอ่ะแม่งไม่มีเสียงแล้ว
อืม อืม จริง อืม
พูดไม่รู้เรื่องเลยคว้าจับจะหลุดมือแล้วเขามาช่วยบอกเฮ้ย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 ดึงกูแบบเหมือนเหมือนกูเป็นบางสิ่งมันเป็นผักเป็นอะไรลากกูขึ้นกูนอนฮ่าฮ่าหัวใจลอยลินอ่ะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่มูลนิธิวันนั้นขอบคุณด้วยนะครับก็นั่นแหละเหตุการณ์ที่สองแล้วหลังจากนั้นก็มนุษย์เราเนาะมันก็จะ
อืม อืม คิดได้
ยัง
ยังไม่คิดได้อีกเหรอ
ยังมันก็มีเหตุการณ์เรื่อยๆที่เราเราทำอย่างนั้นมึงคิดดูกูทำเกินสิบสามครั้ง
อืม แต่แล้วอยากรู้ยังมึงกลับมาได้ไง
ก็วันหนึ่งอยากจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่านี้ในเมื่อเขาไม่ยอมให้กูจากไป
อืม
จนวันหนึ่งกูก็ดิ้นรนแล้วกูชอบสองล้อกูก็เลยเข้าวงการสองล้อจากวงการสตันท์แต่ก่อนหน้านั้นกูก็ออกทงออกทริปเขาเรียกว่าวีรบุรุษเสื้ออาร์มขับรถคลาสสิกออกทริปอะไรเงี้ย
อืม ก็เลยเป็นเหตุผลของการเปลี่ยนเสื้ออันนี้มาใช่ไหมคะ
ใช่